ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ครบ 1 ปี คดีน้องชมพู่ ผบตร.ยันไม่ปล่อยคนร้ายให้ลอยนวล ด้านแม่ยังรอความยุติธรรม ครบรอบ 1 ปี คดีน้องชมพู่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ยืนยัน คนร้ายไม่ลอยนวล เตรียมส่งสำนวนให้อัยการภายในเดือนนี้ แม่น้องชมพู่เปิดใจรอความยุติธรรม จากข่าวการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย 3 ขวบ หายจากบ้านในอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 63 กระทั่งไปพบศพที่กลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านประมาณ 5 กิโลเมตร ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาคดีนี้ได้รับความสนใจจากสังคมอย่างต่อเนื่อง จนล่าสุด 11 พฤษภาคม 64 ครบรอบ 1 ปีของคดี แต่คนร้ายก็ยังลอยนวลอยู่นั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้ วันที่ 11 พฤษภาคม 64 ข่าวช่อง 3 รายงานว่า พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยถึงคดีนี้ว่าตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจ ยังคงทำงานตลอด อยากให้เชื่อมั่นในการทำงาน เบื้องต้นในพื้นที่มีการเข้าสอบพยานกลุ่มเดิม เพิ่มเติมในประเด็นที่ยังไม่ครอบคลุม เพื่อที่จะเตรียมสำนวนส่งไปยังอัยการภายในเดือนนี้ ส่วนกระแสข่าวว่าจะมีการเข้าจับกุมคนร้ายในคดีน้องชมพู่ในกลางเดือน พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขระบุว่าไม่เป็นความจริง แต่ทางตำรวจได้มีการวางกรอบเวลาไว้ชัดเจน ยืนยันไม่มีการปล่อยให้คนผิดลอยนวล ขณะที่นางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่เปิดเผยว่า ไม่ว่าวันไหนแม่และครอบครัวยังคงรอความหวัง ว่าตำรวจจะสามารถให้ความยุติธรรมกับน้องชมพู่ได้ แม้ว่าตอนนี้ในชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง แต่ก็ยังคงมีการคุกคามอยู่เรื่อยมา ทั้งการถ่ายรูปการทำกิจวัตรประจำวัน การแอบถ่ายป้ายทะเบียนรถ ซึ่งทางครอบครัวก็ จะอดทนเพื่อรอวันที่คนร้ายถูกจับกุมตัวได้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ครบรอบ 1 ปี คดีน้องชมพู่ เผยความในใจชาวกกอก สุดรำคาญแก๊งยูทูบเบอร์ วันครบรอบ 1 ปี คดีน้องชมพู่ แม่สาวิตรี ปิดบ้านออกไปซื้อสิ่งของมาเตรียมงานทำบุญ ด้านชาวบ้านกกอก อยากให้ปิดคดีให้ได้ เหตุผลเหล่ายูทูบเบอร์สร้างความรำคาญ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า วันที่ 11 พฤษภาคม บรรยากาศที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร โดยในวันนี้ครบรอบ 1 ปี คดีน้องชมพู่ เด็กหญิงอายุ 3 ขวบ ที่หายตัวออกจากบ้านพัก และพบศพที่เขาภูเหล็กไฟ เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ คดียังไม่คืบหน้า และยังไม่สามารถจับคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่ได้ ส่วนนางสาวิตรีแม่น้องชมพู่ได้ปิดบ้านเงียบเนื่องจากออกไปซื้อสิ่งของเพื่อเตรียมงานทำบุญให้กับน้องชมพู่ในวันที่ 12 พฤษภาคม 64 โดยทำบุญกระดูกที่วัดและแจกสิ่งของให้กับชาวบ้านที่ติดโควิด -19 และได้กักตัวภายในบ้าน 14 วัน ในเขตอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ด้านนายวัชรินทร์กงแก่เท้าหรือพ่อแบมหนึ่งในพยานสำคัญคดีน้องชมพู่และอยู่บ้านตรงข้ามกับบ้านของนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ลุงของน้องชมพู่บอกว่าครบรอบ1ปีที่น้องชมพู่หายทางตำรวจเรียกไปสอบครั้งล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วทางตำรวจก็บอกว่าคดีใกล้เสร็จแล้วแต่ในความคิดของผม มันนานขนาดนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ขอพูดความในใจสักหน่อยคงจะรอให้สุนัขเลิกกินขี้คงจะรอดำเนินการอะไรได้ อยู่แบบนี้ไม่มีอะไรตัวผมเองก็ได้ยินเสียงเจาะแจ๊ะตื่นเช้ามาก็มียูทูบเบอร์ออกมาด่ากันแทนที่จะออกมารับอากาศเย็นๆรับหมอกในตอนเช้าเหมือนเก่าก่อนแต่เดี๋ยวนี้มียูทูบเบอร์มาพูดคุยเสียงดังอยู่บริเวณถนนทำให้รำคาญเสียงดังมาไลฟ์สดมาน่ารำคาญก็อยากจะให้มันจบๆถ้าเขาอยากจะไลฟ์ก็อยากให้ไปที่ส่วนตัวของเขารำคาญเสียสุขภาพจิตบางครั้งก็มีกระทบกับเราบ้างมีกระแนะกระแหนไม่บ่งชัด ส่วนมาก จะทำให้เรารำคาญนายวัชรินทร์กล่าวต่ออีกว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มาบอกว่า ใกล้แล้ว ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรมีแต่เสียงรำคาญของเหล่ายูทูบเบอร์ ไม่ชอบให้คนมาด่ากันบริเวณหน้าบ้านความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้พบกับนายอนามัยวงศ์ศรีชาพ่อของน้องชมพู่ซึ่งได้ออกมาจัดของเตรียมทำบุญและจัดเตรียมผ้าครามเพื่อส่งให้กับลูกค้าโดยนายอนามัยเปิดเผยว่าแม้ว่าคดีจะใกล้ครบ1ปีแล้ว แต่ตนนั้น ยังใช้ชีวิตตามปกติทำไร่ขายของไม่อยากที่จะไปยึดติดว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้วันไหน แต่ตนเชื่อว่าต้องมีการออกหมายจับแน่นอนซึ่งตนจะมีกำลังใจที่ดีและมีความหวังทุกวัน แต่หวังอย่างไม่ร้อนใจซึ่งในวันที่ 12 พฤษภาคม 64 ก็จะไปทำบุญให้กับลูกสาวอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะใกล้วันที่น้องเสียชีวิตแต่ตนไม่ได้ฝันถึงน้องชมพู่เลย ทีมข่าวได้พบกับนายชาญหลาโพตาน้องชมพู่ ระบุว่า ขณะนี้ทางครอบครัวเตรียมจะทำบุญให้กับน้องชมพู่ในวันที่ 12 พฤษภาคมเพราะผลชันสูตรของแพทย์ระบุว่าน้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตในวันที่ 12 พฤษภาคม 63 ครอบครัวจึงยึดวันดังกล่าวเป็นวันเสียชีวิต จนถึงขณะนี้ตนก็ยังมีความหวังว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้ เพราะเชื่อมั่นในคำพูดของผบตร.ที่ให้ความมั่นใจว่าจะตามจับคนร้ายให้ได้ ซึ่งคำพูดนี้ที่ทำให้ตนรู้สึกอุ่นใจ และตนคิดว่า ไม่มีวันใดก็วันหนึ่ง ต้องจับคนร้ายได้ คงไม่เกินความสามารถของตำรวจ คาดว่าน่าจะไม่เกิน 3 ปีก็จับคนร้ายได้ นอกจากนี้ทีมข่าวลงพื้นที่บ้านลุงพล พบว่าบรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงา มีเพียงยูทูบเบอร์ 10 กว่าคนที่จับกลุ่มกันทำกิจกรรมใกล้ๆกับบ้านลุงพล ส่วนบริเวณลานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย เนื่องจากเคลื่อนย้ายพระพุทธชินราชวงเล็บองค์จำลองไปไว้ที่วัดกกอก และทีมข่าวสังเกตได้ว่าฐานที่ตั้งของพระพุทธชินราชมีการเอียงคาดว่าเกิดจากการทรุดตัว ขณะเดียวกัน ทีมข่าวสังเกตว่าดินที่ฐานพญานาคทรุดตัวอย่างเห็นได้ชัด ดินทรุดลงไปประมาณ 15 เซนติเมตรทำให้เห็นเสาต้นเล็กๆที่เป็นฐานพยุงองค์พญานาคอย่างไรก็ตาม ลุงพลและป้าแต๋นก็ได้แต่เก็บตัวอยู่ในบ้าน เนื่องจากอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ ดักสะกดรอยแม่ชมพู่ แม่ชมพู่ผวา ครบปีคดีน้องชมพู่ เจอยูทูบเบอร์ดักสะกดรอย ลุงพลเก็บตัวเงียบ พญานาคทรุด กรณีน้องชมพู่อายุ 3 ปี สูญหายจากบ้านพัก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 63 จนไปพบศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านประมาณ 5 กิโลเมตร ล่าสุดวันที่ 10 พฤษภาคม 64 ทีมข่าว AMARIN TV ลงพื้นที่หมู่บ้านกกอกหมู่ 2 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เนื่องจากในวันพรุ่งนี้ 11 พฤษภาคม 64 จะครบ 1 ปี ของการหายตัวไปและเสียชีวิตของน้องชมพู่ โดยวันนี้นายอนามัยวงศ์ศรีชา และนางสาวิตรีวงศ์ศรีชา พ่อและแม่น้องชมพู่ได้ออกจากบ้านไปซื้อของ ทั้งไข่ไก่ 100 แผง น้ำดื่ม 50 แพ็ค และได้จัดเครื่องสังฆทาน 2 ชุด ที่ประกอบด้วยรถของเล่น ขนม นมเปรี้ยว ซึ่งเป็นของที่น้องชมพู่ชอบ เพื่อเตรียมทำบุญให้ลูกสาวในวันที่ 12 พฤษภาคม 64 เนื่องจากผลการชันสูตรของแพทย์ระบุว่าน้องชมพู่จะเสียชีวิตในวันที่ 12 พฤษภาคม 63 หลังจากการหายตัวไป 1 วัน จึงทำให้ครอบครัวของน้องชมพู่เตรียมที่จะทำบุญในวันครบรอบการเสียชีวิต นางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่เปิดเผยว่า แม้ว่าคดีจะครบขวบปี และยังไม่สามารถจับคนร้ายได้แต่ตนยังคงให้กำลังใจตำรวจและเชื่อมั่นว่าตำรวจจะยังสามารถตามจับกลุ่มคนร้ายได้เพราะบางคดี 10-20 ปีตำรวจก็ยังสามารถจับคนร้ายได้ ตนก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ตามความหวังและไม่เคยหมดหวัง เพราะตราบใดที่ตนยังไม่ได้ยินจากปากตำรวจว่า ไม่มีโอกาสจับคนร้ายได้แล้วตนก็ยังเชื่อว่าตำรวจยังคงทำงานอยู่และทุกครั้งที่ตนได้สอบถามไปยังตำรวจชุดคลี่คลายคดีเจ้าหน้าที่ก็ยังยืนยันว่ายังคงทำงานทุกวันและตนก็ไม่ร้อนใจเพราะตำรวจที่ทำคดีเป็นคนเก่งๆทั้งนี้ตนยังคงจดจำและมั่นใจกับคำพูดของ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ระบุว่าคนร้ายจะนอนไม่หลับแน่นอนและถึงคุณจะไม่เห็นแต่เราจะไม่ไปไหน ซึ่งการทำงานของตำรวจในทุกวันนี้ก็เป็นไปตามคำพูดของผบ.ตร.สำหรับการทำบุญให้น้องชมพู่ในวันที่ 12 พฤษภาคมตอนนี้ได้ซื้อไข่ไก่ 100 แผงน้ำ 50 แพ็คและมีเงินอีก 32,000 บาทที่จะไปซื้อของใช้เพื่อการทำบุญ โดยการให้พระสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่ และมอบสิ่งของทั้งหมดให้กับทางอำเภอดงหลวงไปแจกจ่ายและช่วยเหลือคนที่กักตัวโควิด -19 เพราะเขาไม่มีโอกาสออกไปทำมาหากินซึ่งเงินทั้งหมดเป็นเงินส่วนตัวที่ได้จากการขายผ้าซึ่งก่อนหน้านี้จะมี FC ช่วยโอนเงินทำบุญแต่ตนนั้นได้ปฏิเสธไปเพราะกลัวเป็นประเด็นดราม่าซึ่ง FC ก็ช่วยซื้อเสื้อผ้า สร้างกำไรให้แทนซึ่งคุณสาวิตรีวงศ์ศรีชาได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ พรุ่งนี้แล้วจะครบรอบวันที่น้องชมพู่หายตัวไปแต่วันนี้ในขณะที่เราจะเอารถออกไปซื้อของมาทำบุญมียูทูบเบอร์จงใจถ่ายรถและทะเบียนรถของเราที่บ้านสิ่งที่ทุกคนรู้คือ ยังจับคนร้ายที่ทำกับน้องไม่ได้เรารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยและไม่ชอบมาพากลอะไรบางอย่างถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเราขอให้สังคมรับรู้ด้วย อย่างไรก็ตามสำหรับสิ่งที่ตนโพสต์ตำหนิยูทูบเบอร์ใน Facebook เพราะพรุ่งนี้ 12 พฤษภาคมจะครบ 1 ปีที่น้องชมพู่หายตัวไปแต่ตนยังคงถูกยูทูบเบอร์คุกคามมาโดยตลอดทั้งการมาถ่ายที่บ้านถ่ายรถของตนซึ่งรู้สึกกลัวความไม่ปลอดภัยในชีวิตและตนมองว่าเป็นสิ่งที่คุกคามชีวิต